สวัสดีครับ รอบรู้สู้โลกวันนี้จะมาพูดถึงมหัศจรรย์เจ็ดประโยชน์ กาแฟ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ต่อหน้าผมนี่คือกาแฟหนึ่งถ้วยนะครับ ที่มีคนถามตลอดว่ากาแฟมีประโยชน์ไหม ผมจะยืนยันเลยนะว่า ผมไม่กินกาแฟทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว แต่ตอนเป็นหนุ่มกินมากไปวันละห้าแก้วมากไป กินแล้วมันมึนงง เพราะฉะนั้นกาแฟ หนึ่งถึงสอง แก้วเนี่ยมีคุณค่ามีประโยชน์มากมาย ประโยชน์อันที่แรกที่หนึ่งเลย สำคัญมากที่สุดคือ คาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟเนี่ย จะบำรุงสมองเพราะจะไปขยายเส้นเลือดในสมอง แล้วนำพาเอาสารโดปามีนเข้าไป สารโดปามีนคือสารที่จะทำให้ เป็นเหมือนอาหารของสมอง ที่จะทำให้การเชื่อมต่อของเซลล์ต่างๆในสมองทำงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นการกินกาแฟจึงเป็นเหมือนยาบำรุงสมองนะครับ อันที่สอง เบาหวานนี่ จะเป็นเรื่องตรงข้ามกับกาแฟกาเฟอีนเลยนะครับ คือกาแฟ การกินกาแฟวันละสองแก้วเนี่ยโดยไม่ใส่น้ำตาล แล้วไม่ใส่ครีมเนี่ยจะลดโอกาสเป็นเบาหวานได้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีการพิสูจน์โดยมหาวิทยาลัย ในอเมริกาหลายแห่งรวมทั้งอังกฤษด้วย พบการวิจัยว่าการกินกาแฟวันละสองแก้วโดยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีมเนี่ยลดการเป็นเบาหวานได้ หนึ่งในสี่ถึงครึ่งเลยทีเดียวนะ อันที่สามกาแฟช่วยลด โรคหัวใจ ถ้ากินไม่เยอะนะฮะโรคหัวใจที่จะลดคือโรคหัวใจที่เกิดจากเส้นเลือดตีบตันหรือแตก เพราะว่าคาเฟอีนช่วยขยายเส้นเลือด แล้วมีวิตามินดี มีสารต่างๆที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดการอักเสบ ลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด อันที่สี่ กาแฟจะทำให้รู้สึกผิวหนังเต่งตึง ชะลอวัย ลดความแก่ลง ก็ไปข้อประโยชน์ข้อที่ห้า คือจะทำให้พอตื่นเช้ามา พอดื่มกาแฟไปมันจะกระฉับกระเฉง มีพลังสดชื่น ร่างกายรู้สึกแข็งแรงและสู้งานได้ ข้อที่หก กาแฟช่วยลดโรคทางสมองที่สำคัญมากคืออัลไซเมอร์ คือเซลล์สมองตาย อย่างน้อยวันละสองแก้วนี่จะลดการเป็นพาร์กินสันสั่น ข้อสุดท้ายเป็นมหัศจรรย์ของกาแฟก็คือลดโรคตับแข็งและไขมันพอกตับ แต่จะต้องกินจำนวนมากพอสมควรนะฮะ ตรงนี้นี่เราจะนำเอากาเฟอีนเนี่ยมาใช้ในการเขาเรียกว่าล้างพิษดีท็อกก็จะใส่กาแฟประมาณ หนึ่งถึงสอง ถ้วยเนี่ย สวนเข้าไปทางทวารหนัก แล้วให้มันดูดซึมเข้าไปทางทวารหนัก แล้วกลับเข้าไปสู่ตับทันทีนะ เส้นเลือดจากลำไส้ทุกเส้นเนี่ยจะพาไปสู่ตับ เขาเรียกว่าเป็นการ ดีท็อกนะ เราควรจะปรึกษาแพทย์ ในโรคต่างๆที่เราเป็นอยู่นะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้กาเฟอีนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทีนี้บางคนก็มีข้อโต้แย้งว่ากินแล้วใจสั่นเป็นเพราะว่าการเต้นของหัวใจบางคนเนี่ยรับไม่ได้นะหรือบางคนกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกมันแน่นหน้าอก มันกัดกระเพาะ ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องค่อยๆกินแต่ถ้าไม่ไหวกินแล้วใจสั่นการเต้นจังหวะหัวใจผิดปกติเราต้องหยุดนะครับ ครับทุกอย่างก็มีทั้งประโยชน์มีโทษนะฮะกาเฟอีนก็เช่นกัน ยังไงก็ตามพวกเราทั่วไปนี่ก็วันละสองแก้วก็จะช่วยทั้งบำรุงสมองลดเบาหวานลดมะเร็งลดโรคหัวใจชะลอวัย สดชื่นแข็งแรงกระฉับกระเฉงลดปาร์กินสันและลดอัลไซเมอร์ก็ขอให้ทุกท่านได้ใช้ประโยชน์ของมันภายใต้เงื่อนไขของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อยถ้าไม่เป็นไรเลยวันหนึ่งควรจะกินกาแฟดำไม่ใส่ครีมไม่ใส่น้ำตาลวันละสองแก้ว กำลังพอดีพอเหมาะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี